ค่ะ
แหมค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะชามก็มีภาพเบื้องหลังละครที่แฟนๆรอคอยกันมานานมากๆมาฝากค่ะ ให้ตื่นเต้นกันก่อนกับละครเรื่อง 365 วันแห่งรักค่ะ ที่ทีมข่าวสีสันบันเทิงสดของเรานะคะเพิ่งไปเปิดกล้องกับเขาเมื่อเช้านี้ค่ะ แล้วก็บึงรถกลับมารีบให้แฟนๆได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ พระนางคู่ขวัญพี่แอนพี่เคนพร้อมผู้กำกับคู่บุญนะคะ คุณอำไพพรจิตไม่งง มอบเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ กันตั้งแต่ฉากแรกที่เปิดกล้องตามออเดอร์ของผู้จัดพี่นกจริยาแห่ง Maker J Group เลยค่ะ เพราะวันแรกของพระนางที่เจอกันบนศาลนะคะ สถานที่ความหมายก็ไม่ค่อยดี แต่เพราะชื่อเรื่อง 365 วันแห่งรัก ก็เลยพลิกตาลปัตรทำให้แฟนๆ ได้ยิ้มบานแฉ่งกันแบบนี้เลยล่ะค่ะ เมื่อนางเอกเวียงสุดฤทธิ์กับคู่กรณีตัวกวนอย่างนายตั๊กบริบูรณ์ที่กำลังระเบิดอารมณ์บันดาลโทสะต้องมาเบรกเอี๊ยดหยุดชะงักกระทันหันนะคะ เพราะว่าการปรากฏตัวของนายตุลาอัยการสุดหล่องานนี้โลกเลยหยุดหมุนไปชั่วขณะค่ะ คล้ายเกิดปรากฏการณ์ Love at first sight ทำให้นางเอกจากที่ร้ายไม่ยอมคนต้องยกธงขาว
ว้าว
ยอมจำนนตัวให้กับพระเอกอย่างที่เห็นนี่เลยล่ะค่ะ เจอฉากเปิด เรื่องแบบนี้นะคะ เหมือนนิยายเลยค่ะ เลยทำให้คู่ซี้พี่แอนกับพี่เคนเล่นได้เนียนสนิทเลย เหมือนหลับตาแสดง แถมยังมีแฟนคลับตามมารุมให้กำลังใจใกล้ชิดขนาดนี้ ทั้งผู้กำกับและนักแสดงเลยโชว์ฝีมือเต็มที่ค่ะ ท่ามกลางอากาศร้อนสุดๆ งานนี้พระเอกร้อยล้านอย่างพี่เคนของเรานะคะ ก็หันมาเอาใจแฟนๆด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ
วันนี้เรามาประเดิมกันที่ศาลรัชดา
ก็ตื่นเต้นอ่ะ มันก็แบบ <laughs> ต้องปรับตัวอะคือแต่ละคนก็มีภาระคนละแบบของแอนนี่มาถึงเขาก็ต้องแบบซีนแรกก็แบบว่าโหแบบเต็มที่เลยเยอะเลยอะไรเงี้ย ของผมก็คือจะต้องนิ่ง
ต้องหล่อมาเลย
<laughs> ต้องหลอมเลยต้องนิ่งๆแต่แบบด้วยสถานการณ์ที่แบบเขาเล่นกันแบบคือผมจะรู้สึกว่าโอ้ยเขาเล่นกันเยอะมากอะแต่ตัวเราคือต้องแบบว่า ต้องแบบคูลต้องแบบเหมือนแบบใจเย็นแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
หล่อมากเลยหน้าก็ขาวมาเลยอ่ะหันมาต้องเล่นแบบตะลึงอ่ะ
ด้วย ด้วยโฟม3 อัน
โฟมนะล้อมรอบเลยอ่ะก็เลยต้องเล่นจริงๆเคนเขาหล่ออยู่แล้วมันก็เล่นไม่ยากหรอกคนเล่นด้วยก็ง่ายอะไรเงี้ยมาเต็มที่เมื่อคืนก็แบบนวดหน้านวดอะไรมาอะไรเงี้ย
ล้อมรอบ
จริงๆเราเกลียดกันมาตลอด <laughs> มาเล่นรักกันก็เลยบอกเอ๊ะคือว่าเอาท้ายมาหัวปกติเล่นละครมันจะต้องแบบทะเลาะกันก่อนไงแต่ตอนนี้คือแบบต้องมารักกันก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาทะเลาะกันมันก็เลยอาจจะแบบยังงงๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องนี้จะเป็นการเล่า 365 วันที่เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยวันแรกก็เจอกันแบบนี้แล้ววันที่เหลือจะเป็นยังไงก็ให้คนลองดูตามดูค่ะ
โอ้
อือหือ
นี่ขนาดวันแรกนะคะ ยังน่ารักและหวานกันขนาดนี้
ครับ
อ่า
เลยนะเนี่ยและอีก
อืม
364 วันที่เหลือนี้ก็คงจะสวีทให้ถูกใจแฟนๆละครแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ใช่ไหมน่าดูเลยแล้วแบบ
เอาค่ะ
ครับ
ค่ะพี่แอนพี่เคนด้วยโหแต่เด็ดนะฉากแรกนี่แบบบู๊กั่นอยู่หน้าศาลเลยทีเดียวน่าสนุกมากเลยทั้งสองคนนี่ก็ดาราเจ้าบทบาทเพิ่งได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำกันไปทั้งคู่ด้วยนะคะยังไงก็
ค่ะ ใช น่าติดตามมากค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
ครับ
ให้แฟนๆติดตามกันเนาะ
ครับผมครับ